เฮ้ยทุกคนวันนี้เราก็มาแอบกินขนมกันนะคะ ตามไม่ครูตานะคะ ครูนั่งเช็คชื่ออยู่ อ้าวนักเรียนใครมามั่ง เด็กชายธนพรมาไหมคะ โอเค เด็กชาย ไม่ไม่ต้องพูดแหละมาหมดมาหมดมาหมดยกเว้นอันนี้นะคะไม่มานะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้เรียน นี้เรียนภาษาไทย แล้วก็ คณิต วิทยาศาสตร์ แล้วก็ระบายสีนะจ๊ะ วันนี้ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษนะจ๊ะนักเรียน ครูเขาป่วยนะจ๊ะ อ้าวเรามาเริ่มเรียนกันเลย ทุกคน มาตัดกันเลย ขนมพ่นควัน ขนมมากับพ่นควัน กันใจ อาจารย์ ระวังนะคะเดี๋ยวจะนี่ อะไรมาเลย โอเคเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนได้ ได้กลิ่นขนมเลมอนนะ อืม น่าแปลกใจนะไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ อ้าว อืม อืม เออ ไปแล้ว เอ๊ะครูเริ่มดูแล้ว เด็กชาย เด็กชายคณิต เธอแอบกินขนมใช่ไหม ไม่ใช่นะไม่ใช่นะครับครูผมไม่ได้ ผมไม่ได้กินเลย ครูรู้ เด็กชายคณิตครูรู้นะว่าเธอแอบกินขนมไม่งั้นครูก็จะชื่อเธอ เด็กชายคณิตแอบกินขนมในห้องเรียน อย่าลงโทษเลยครับครับครูผมขอโทษ ไปยืนกลางแดด